สวัสดีครับ พบกับ อ้ายรุตคนเดิมอีกมื้อหนึ่งเด้อครับมื้อนี้ เมนูมื้อนี้ก็สิเป็น ต้มเปรตปลาไหลนะครับภาษาอีสานเอิ้นเอียนครับ ก็ขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเด้อครับ บางคนเพิ่นก็กินบางคนเพิ่นก็บ่กินเด้อครับ ต้มหม้อทาก่อน ใบมะกรูดข่า ขาม ขามเปียก ต้มไว้ทาก่อนครับมื้อนี้ น้ำเดือดจักหน้อยก่อนครับเดี๋ยวจะเอาเอียนลงแล้ว เอียนก็คือปลาไหลเด้อครับเดี๋ยวจะเอาลงแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมา ต้มเมนูเอียน ทางอีสานนะครับมันเป็น อาหารอีสานที่ แซ่บ หลังจากนั้น น้ำเดือดแล้วก็สิเอาเอียนลงเด้อครับบัดนี้ หลังจากนั้นก็ล้างน้ำเกลือครับสองน้ำ
สาม
เชฟบอกว่าสามผมสองครับ ล้างน้ำเกลือแล้วครับ เอามาจากบุรีรัมย์เลยครับเนี่ย ขุดมาจ้าๆเลย จาก ล้างเกลือแล้วก็ รั่วลิ้นรั่ว หลังจากใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วครับ นำปลาไหลลงมาครับ เอียนครับเอียน เอาลงไป
ต้ม ที่ให้หมากินโลด
เอาลงไป
ฟ้าหมออยู่ไสล่ะฟ้าหมอ
พอครับพอครับ เอาไว้คนหลายครับ เดี๋ยวมันสิข้าว
ให้ล่ะฟ้าหมอมา
ข้าวยังครับข้าวเดียวหมด นี่ก็เป็นการต้มเปรตปลาไหลนะครับ ก็ขออนุญาตผู้บ่กิน เอียนนะครับกับปลาไหลเนี่ย
ยังก็ปลาไหลนั่นล่ะ
ครับผมผู้ใดบ่กินก็ขออนุญาตขออภัยหลายๆด้วยครับ หลังจากนั้นเราก็สิเอาผามางุ้มครับมางุ้มมาขวมไว้ บรรยากาศวิถีอีสานบ้านนอกของเฮานะครับ มีทั้งเสียงนกเอี้ยง เสียงนกขอด เสียงนกขุม โอ้ มีสุอย่าง แซ่บๆลงกันครับปิดฝาลงไป รอประมาณ
เร่งแก๊สบอกเขาเร่งแก๊ส
รอประมาณอีก สามสิบนาทีครับ
เดี๋ยวเร่งแก๊สก่อนมา
เร่งทานครับ เร่งทาน ใส่ถ่านไฟด้วยครับบ่ได้ใส่แก๊ส ถ่านไฟแบบอีสานดังเดิมครับ รอเจ้านายก่อนครับ ให้มันเปื่อยก่อนครับ แล้วก็เอาขึ้นมาเสร็จสิ้น หั่นหอมครับ
อันหอมมาคักแล้วครับเนี่ย
ไว้ หั่นก็มีสูตรนะครับ หั่นสามเทื่อ
โอ้ยกินได้ไปวะน่ะ
เดี๋ยวก่อน หลังจากเสร็จแล้วครับ ปรุงครับ เอาลงใส่ถ้วยแซ่บๆน้ำกันด้วยครับ เอฟ ซี
เสร็จแล้วก็โปย
เนื้องามครับ
สองโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
อืมบางวันจนอีกวันหนึ่งนะ
โอ้ แซ่บครับแซ่บ
ครับ ทั้งวันไม่ตากด้วยนะ ตากกลางคืน
เหลือแต่กระดูกก่อนนี่
ลิ้นเล็กก็ละ ลงเบิร์ละหันเอาไปแจกผู้บ่าวเนี่ย
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
โต๊กนะฮัน
กินน้ำกันเด้อครับ เอฟ ซี สุผู้สุคน
แม่นเสียงรถไอ้ตองนั่นนี่เบรกแบบ